กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้อยู่กับพวกผมช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายง่ายกินง่ายๆครับพี่น้อง มื้อนี้ มาเฮ็ดขนมจีบว่าซั่นมันว่าแม่นบ่
แม่น
ขนมจีบอิหยังเนี่ย
ขนมจีบใส่ปลาหมึก
ใส่ปลาหมึกอันนี้คือมัน
คิดอยากกินลองเบิ่ง
มันทอดมันทอดอิหยังอะ
ทอดปลาหมึก ทอดมันปลาหมึก
เป็นมันทอดปลาหมึก
ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าใส่หมูสับเนาะ หมูอยากกิน เนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะปลาหมึกนี่นะ เนาะเอามาห่อ ทาไข่ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวมันสิบ่ติด
อ๋อเหตุผลที่ค่าไข่คือให้มันติดนะ
แม่น
แล้วเอาไปนึ่งบ่
แล้วไปหนึ่งค่ะ
โอ้ว้าวว้าว
หน้าตาก็สิออกประมาณนี้
อ้าวไปทอดได้บ่
ก็สิบ่ได้อยู่บ่ เดี๋ยวบ่เคยลอง อันนี้ลองเฮ็ดซื่อๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวหน้าตามันสิออกมาเป็นแนวใดแล้วจะมาเบิ่ง
อือหือ
ทาไข่ก่อน
เฮ็ดหลายแท้เฮ็ดไปแจกผู้ใดบ่นี่ อืม
ทอดมันมันหลายเนาะ
แม่นบ่มีน้อยมีใหญ่เบา
โอ้ยแต่ละของก็กินผู้เดียวก็บ่อิ่มแล้ว
หว่าเหลือ ซุมื้อนี้งดอาหารอยู่ อยากผอมมื้อนี้มื้อนี้น้ำหนักขึ้น
<laughs> กินหยังคือสิขึ้น
กินหมูไง
เซากินได้แล้ว
เซาบ่ได้ของดีเนาะ
กินหมูมันมันเยอะนะคะ
จ้าจ้าจ้า มันเยอะแหล้วมึงเนี่ยเนาะตัวบักใหญ่หนึ่งพู้นแหนะ
มันมันเยอะ
มันตัวน้อยน้อยหนึ่ง
ห่อค่ะห่อ
ห่อนี่
ห่อบ่งามดอก บ่แม่นหญิงไทยชาววังนะ <laughs> จับจุ่ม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 ใส่กันโลด
เฮ็ดไปขายปะ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเฮ็ดไปขายสิมีคนซื้อบ่วะ
บ่มี
เป็นหยัง หรือว่าเขาเจ้าสิขอชิมอย่างเดียวบ่เออกูชิมแหน่กูชิมแหน่แหม
ย้านเป็นทรงนั้นล่ะ
เออ โอ๊ย ไอ้
คือสิบ่ได้ขาย
อันตอนแรกยังบ่รู้เรื่องแหมต้องขอชิมตอนสองแหน่ ตอนสามตอนสี่อิ่มแล้วไปดอกเดะ <laughs> บ่ได้ขายซ้ำ
พอท่าก็ท่ามื้อหน้าสิมา <coughs> อุดหนุนว่าซั่น <coughs>
อือฮึ ซ้ำ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เบิด
ไหนไหนไหนอู้เต็มเลยบ่ โอ้เหลืองอร่ามงามแท้แลตะลึงเนี่ย
เอาไปลงไปหนึ่ง
เอาไปหนึ่งเลย
พี่น้องว่าสิสุกบ่
เอาเฮ็ดจั่งซี้ ตัวหม้อนึ่งมันบ่มีติ ฮะ
อันนี้มันเป็นใส่หม้อหุงข้าว
อ๋อ หม้อไอ้ไฟฟ้าเราอะนะ
แมนอันนี้ก็สุกได้เหมือนกันค่ะ
น้ำสุกมันฟิวเดะ
ไม่ฟิวค่ะ
อ๋อ
ใหญ่มันฟิวไหมล่ะตั้งมันพอดี เดี๋ยวเราจะรอมันสุก
ต้องรอใช่ปะ
แมน
อืม
แทนแทนแทน
ว้าว
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
คือเหลืองงามเลยวะ ไม่มีน้ำจิ้มบ่นี่
มีแต่น้ำจิ้มไก่
อายา
นี่ไง
มันจะเข้ากันไหมนอ
พิสูจน์ก่อนพี่น้อง สุกไป
อุ้ย หมูเห็นงามเลยวะ
สุกแล้วค่ะ นุ่ม
อยากแกะมึงดิ อยากเห็นข้างในว่ามันมีอะไร
มันห่อนได้ล่ะ
เอา อู้มันสุกมันนะอู้สุกสุกอืม
สุกค่ะ
เอามาชิมดิ
ร้อนนะ
ก็เป่าๆกันสิจ้า แต่สวยมากนะ ทำขายน่าจะได้ขายอยู่เนี่ย เป่าให้หน่อยสิร้อน ดูสิโอ้สวยมากเลย อ่าครับ ครับผมหลังจากเสร็จมาพี่น้องเนาะก็จะมี นี่นี่คือของพิเศษมันเฮ็ดให้มากเพื่อว่ากินข้าวก่อนพี่น้องเป็นผัดกะเพราปลาหมึก นี่นะครับพี่น้องเนาะ จานพูนุ่มเลยพี่น้อง แต่ว่าก่อนที่จะกินก็ต้องเป็นกินข้าวก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปข้ากินข้าวดูกินพร้อมกันเลยบ่
กินเลยค่ะ อยากกินยังกินเลยค่ะ
อ่า สั่งก่อนซิมก่อน แต่ซิมรอบนึงแล้วมันเป็น มันห่อนแล้วว่าที่เขามาดูเรื่อง แต่อันนี้มันจะเป็นแป้งที่สำหรับเฮ็ดไอ้ แบบนี้เนาะมันก็เลยเป็นแข็งๆจักหน่อยพี่น้อง ถ้าถามพอกินบ่ก็พอกินอยู่แหละ ดีกว่าเราไปซื้อเขามันก็แพงเนาะ ซื้อนี่ก็บ่กี่บาทนึง
มันเอาไปทอดแซ่บเลยนี่
มันเป็นมันมันเป็นมันกุ้งปรุงรสเนาะ มันรสชาติติดจากมันกุ้งมา ถ้าเป็นหมูเด้งนะแซ่บกว่านี้มั้ง
ครับ
ปลาหมูเด้งมันจะนัวกว่ามันหรอ อันนี้เป็นมันกุ้ง
มันก็ขึ้นอยู่กับเราปรุงเดะค่ะหมูเด้ง
ปรุงรส มา
มันก็เฮ็ดคือจั่ง เฮ็ดไส้มันน่ะ
อืม
ใส่เห็ดหอมใส่อิหยังตำเครื่องใส่คั้นใส่หมูเด้งอะ
แต่อันนี้มันยังมีรสชาติ ติดเผ็ดจักหน่อยเนาะ
จะเผ็ดหยังบ่พี่น้อง เผ็ดแจ่ว
เอาบ่เผ็ดบ่ วันกินไก่หวานก็หวาน อืม อิหยังนัวปลาหมึกบ่ อืม อร่อย ไม่ไม่กินกันไม่กินจักหน่อย ผัดกะเพราบ่ฮ้อนบ่ กินคาวๆหน่อย
บอกว่าน้ำกันนะ
อืม บ่นัวเลย ต้องซดน้ำไปนำจั่งสิได้ แม่ครัวเฮ็ดผัดกะเพราบ่ผ่าน รสชาติบ่ถึง
โนอย่างตาย
อืม ร้อนเงี้ย ถ้ามันบ่ร้อน
ดาบมันห่อนเนาะ ผัดกะเพราหนวดปลาหมึกค่ะ
อืม อืม ไข่ดาว
ไข่เกือบดาว
อิหยัง
มันแตกกวนเป็นไข่ดาว
ไปเฮ็ดขายห้าชิ้นสิบบาทสิมีคนซื้อบ่น้อ แต่พอกินอยู่เดะ แป้งอะไร แป้ง แป้งสิบห้าบาทมั้ง ได้หลายอยู่สิบห้าบาท
มันรุ่นทอดเนาะ
อืม มันหนาไปอะ
ทอดมันจังกรอบ ยำกลมๆ
เอานี้ เอานี้ เอานี้ลองใส่มั้ง นะครับมันแซ่บต่างกันเนาะ ไส้ปลาหมึก ทำไมอ่ะ
ก็บ่ได้เสียบไม้บ่
ทำไมอ่ะ อืมอืม
มันก็สิแล่นไปไปมันตัวเวลาทอด
อืม น่ากินนะ แต่มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็น ช่วงนี้เป็นคลิปสั้นๆ มันบ่ค่อยมีหยังเล่นพี่น้อง ไป
กินข้าวก่อนไปเฮ็ดงาน
ไปครับ ลาไปนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย